200ก็ได้เลย
200 ได้กระเป๋าเลยค่ะ
อ๋อได้กระเป๋าผ้าสวยอ่ะ
ค่ะ
น่ารักมากนะคะเราสามารถที่จะแบบว่าซื้อตรงนี้แล้วก็ไปใส่ของได้ทั่วเลย
ใช่แล้วซื้อทุกบูธต่อได้เลยนะคะ
นะคะ
แนะนำว่ามาซื้อบูธนี้แล้วก็ไปเดินทั่วๆทุกบูธได้เลยค่ะ
ค่ะ
ได้ลุ้นทองด้วย
ใช่
ถูกนะคะ50 บาทเราก็ได้คูปองแล้วถูกไหมคะ
ครับใช่
ตรงนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนมาตรงบูธของอาปาเช่เพราะว่ามีสินค้าพิเศษนะคะมีทั้งรส original นะคะแล้วก็สูตรมะขามป้อม
เป็นสูตร 2 แล้วก็เป็นสูตรผสมมะขามป้อมค่ะ2สูตรเลยนะคะ
ชุ่มคอมากนะคะ
ใช่ค่ะชุ่มคอมาก
เฉพาะวันนี้วันเดียวเลยราคานี้
วันเดียวที่งานที่นี่ที่เดียวด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้างนอกไปหาซื้อนะ ใครติดใจลองชิมไปแล้วไปหาซื้อข้างนอกไม่มีราคานี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องซื้อไว้เลย
รีบซื้อ
โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกเป็นหวัด
ใช่ฝุ่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่งใครที่มีอาการข้างเคียงของโควิด
ถูกใช่
-19 นะสามารถใช้ของเราจิบเบาๆกันได้เลยค่ะ
ค่ะ นะคะที่บูธของอาปาเช่นะคะ
พี่ช้างก็มีแล้วพี่ช้างก็
แฟนพันธุ์แท้
พี่ช้างโชว์ด้วยอ่ะ
พี่เป็นหวัดเหมือนกัน
สุดยอดนะคะ อมแล้วเป็นยังไงบ้างหรือว่ากินแล้วเป็นยังไงบ้างต้องมาบอกนะคะพี่
พี่อะ เมื่อ3 อาทิตย์แล้วเนี่ยเป็นไข้เป็นหวัดถ้ามันยังไออยู่ ยังห่วงว่าวันนี้มาเนี่ยมันจะขึ้นไปพูดได้ไหมนี่ตอนนี้สบายเลยเห็นไหม
อืม
นี่พี่สูตรสองสูตรอันเนี้ยเนี่ยอันนี้นี่พี่ไปซื้อมา
อืม
ใช่ เจ๋งจริงใครไอใครไอนะไอแห้งๆนะนี่เลยอยู่เลยนะอันนี้มา confirm ในฐานะผู้ใช้จริง
ครับ
ใช้จริงมา confirm ถึงหน้าบูธเลย
อืม
นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับอาปาเช่ยาแก้ไอสูตรมะขามป้อมสูตรใหม่นะคะ
ครับ
ไปกันต่อเลยนะคะตอนนี้โอ้โห ทำไมซุ้มนี้มันสินค้ามันแบบว่าขายดีมากเห็นแบบ FC แบบว่ามารุมกันเลยนะคะ
ต้องมาแล้วหมดแล้วค่ะตอนนี้
หมดทุกครั้งนะคะ
มีแต่คนทักว่าทำไมดีเจไกรสอนแบบ
ว่า หน้าใส
หน้าใสอมชมพู
คนไหนคะ
ใช่